สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม ARK มือถือหรือ ARK Mobile กันอีกครั้งนะครับตอนนี้พี่ก็อยู่ในแดนหิมะเนาะพี่ก็ไปเจอ Alpha T-Rex นะ เดี๋ยววันนี้พี่จะไปจัดการ Alpha T-Rex เลยละกันนี่อยู่ใกล้ๆเสาขาวนะครับ โอเคมันจะอยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละพี่มาบินสำรวจดูแล้ว สิ่งอุปกรณ์ก็เตรียมมาพร้อมแล้วนะปืนลูกซอง แล้วก็ชุดป้องกันความหนาวนะครับเดี๋ยวเราก็บินตามหามันเลย นานๆจะได้เจอ Alpha T-Rex นะ อยู่ไหนอยู่แถวๆหน้าผานี่แหละพี่บินมาเจอ ระหว่างพี่มาเก็บน้ำมันนะครับ เจอปุ๊บพี่ก็ไปเปลี่ยน เจ้าดอนมาแล้วก็เตรียมชุดมาเลย อยู่แถวๆหน้าผานี่แหละ กระสุนปืนลูกซองพี่เอามาเยอะพอสมควรนะไม่รู้ว่า จะใช้กี่นัดเนาะ อยู่ตรงไหนเฮ้ยข้างหน้านี่ไงเจอแล้วนะครับ Alpha T-Rex ไงออร่าเปล่งประกายออกมาเลยอ่ะดูดิ สีสวยด้วยนะ สีดำแดง เลเวล17นะครับ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปตรงหน้าผานี่แหละ เดี๋ยวเคลียร์ตรงหน้าผานี่ก่อน เคลียร์หน้าผา หมาป่า เอาเจ้าไม่ใช่หมาป่านะ เจ้าเสือเขี้ยวดาบล่อมันให้วิ่งมาตก อ้าวไม่มาอีกเหรอ มาตกหน้าผามาเลย เฮ้ยเสือเขี้ยวดาบพี่ยังไม่ได้จับเลยนะเนี่ย โอเคเหลืออีกตัว เหลืออยู่นะวิ่งมาวิ่งมาอันนี้หมาป่าแล้วนะ เอ้าไปไหนอะ นั่นไงมาแล้ว โอเควิ่งตามมาให้ตกหน้าผา เดี๋ยวจะเริ่มยิงจากหน้าผานี่แหละ มีตัวอื่นไหมเหมือนคุ้นๆ โอ้มันไปกัดอยู่ตรงนู้นนะคิดว่ามันน่าจะ กัดกับเจ้าแองกิโลอยู่ไม่น่าจะมาถึงเรา อันนี้พวกนี้เป็นกวางแล้วนะเกิดมาใหม่ โอเคเดี๋ยวเราก็ลงจอดแล้วก็เริ่มบรรเลงเลยแล้วกันเนาะ ปืนลูกซอง ส่องสิครับมันรู้ตัวแล้วนะครับ ตกหน้าผาไปดี เราอยู่บนที่สูงปลอดภัยอยู่แล้ว วันนี้เราจะมาล่าเนื้อ Alpha T-Rex อยู่ตรงนั้นใช่ไหมเราก็จอดหน้าผา นี้เลย เฮ้ยหน้าผานี้มันแคบโอ้โหเกือบตก โอเคหินมันแคบนะต้องระวังนะครับตกไปนี่คือตุยแน่นอนอ่ะ เฮ้ยเอ้ย โอ้โห อ่ะโอเค ได้อยู่ เราก็ยิงก้นเลย ยิงไป ยิงไป มันเห็นเราแล้วนะ แต่มันมาไม่ได้มันติด น้ำ แข็งอยู่ ต้องกดค้างไม่ได้นะต้องกด โอเค เราก็ค่อยๆยิงไปทีละนัดสองนัด เฮ้ยโอ้โหเกือบตกเกือบตกโอ้โห ตกไปนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยเนี่ย เอาละที่สูง ยิงไป เฮ้ยอยู่นิ่งๆดิ ถึงไหมเนี่ยไม่ถึงนะโอ้ย พยายามตะเกียกตะกายขึ้นมานะ ไม่ถึงไม่ถึง หมิ่นเหม่มากก็จะถึงแล้วเนี่ยแล้วก็ยิงไปยิงไปหัวมุด น้ำแข็งใช่ไหมแล้วก็ยิงก้นไปดิ ยิงไป โผล่แต่หางมาก็ยิงหางก็ได้ ยิงไป วันนี้เราจะกินเนื้อ อัลฟาทีเล็กเฮ้ยอย่าตกน้ำไปมึงดิโอ้โห ตกทะเลแน่เลยอย่างเงี้ย อ่ะยังมุดอยู่ มานี่วิ่งมาโมโหมานี่ดิโอ้โห ตกทะเลแน่เลยอ่ะ ไปล่ามันต่อ ไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวจมน้ำตุยไปนะ โอเคมันลอยคออยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จอด ยังมองเห็นอยู่เดี๋ยวโดนต่อ มาปืนลูกซอง ใส่ไปดี ใส่ไปดี ไม่หวาดเสียวเลยยิงอย่างนี้ เฮ้ย ไปไหนเนี่ยโอ้โหมันดำน้ำเฮ้ยมันหนีใช่ไหมเนี่ย หนีเหรอ มันหนีแล้วต้องอ้อมไปอย่างนี้มันจะได้ไม่ ยังไง เฮ้ยมันยังตามเราอยู่ ไม่ได้หนี เดี๋ยวหาที่ยืนยิงแจ่มๆก่อนดิ เนี่ยมันตามเราอยู่นะมันไม่ได้หนีนะเมื่อกี้มันแค่ถอยไปตั้งหลัก แถวนี้ไม่มีที่ยืนใกล้ๆเลยเนาะ ยืนบนหน้าผาสูงมันก็ไกลไปไม่หวาดเสียว โอ้โหมันตามเฮ้ยว่ายน้ำเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย แถวนี้แถวนี้เอาแท่นนี้เลยแล้วไหม แท่นก้อนหินนี้เลย แท่นน้ำแข็งนี้โอเค ลงมา แล้วก็ยิงรัวเลยอย่างนี้ ยิงไป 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 มา น่าจะได้สักชุดหนึ่ง ยิงไป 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 เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วหนีขึ้นดอนก่อน โอเค อ่ะ มันไม่ขึ้นแผ่นน้ำแข็งนะ มันมุดไปใต้แผ่นน้ำแข็ง เราตรงนี้ มาไหมมาอยู่นะ มาอยู่นะ ยังตามเราอยู่ ยิงไป ยิงไป มันมาใกล้แล้ว ยังเห็นออร่าอยู่นะ หนีเหรอ ไม่หนีนะ มันแค่ตั้งหลักเฉยๆ มานี่ มีแค่เราสองคน มาเลย ยิงไป ไม่โดนนะเมื่อกี้ อ้าว ไปไหนแล้วเนี่ย อย่าบอกนะมันมุดใต้แผ่นน้ำแข็งอะ แต่ยังมีสัญลักษณ์ว่าเป็น น่ากลัวอยู่นะ มันอยู่แถวนี้แหละ หรือว่ามันมุดไปใต้แผ่นน้ำแข็ง เราก็ไม่กล้าลงไปเนาะ ลงไปนี่เสร็จมันแน่ เฮ้ย ไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกหายนะ อัลฟาทีเล็ก ไปไหนอะ ออกมา เดี๋ยวจมน้ำตุยไปนะ เฮ้ย เหมือนอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งเรานี้แหละ ใช่ไหม ใช่เลยนี่ไง ออร่าออกมาแล้ว โอ้โห เนี่ยโผล่ขึ้นมาแล้ว เรายิงจากตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ ไป เนี่ยมันน่าจะอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งแหละ แล้วจอดแผ่นน้ำแข็งอันนี้ดีกว่า มันจะตามมาไหม โอ้โห ตามมาอยู่นี่ไง มาแล้ว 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 มุดไหม เฮ้ย มันเห็นแล้ว โอ้โห หัวมันโผล่มา อ่ะ โดนกัดไป2ที เอาไงดีอะ จะยิงแบบ แจมๆ เอาตรงไหนดีนะ เอาตรงนี้แหละเนาะ จะได้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวรีบจัดการเลยแล้วกัน ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวไป มา วันนี้จะกินเนื้ออัลฟาทีเล็ก ไม่อ่อนคอให้แล้วนะ ยิงตรงนี้แหละ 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 เวลามันใกล้จะตุยเนี่ยมันจะหนีเราหรือเปล่าเนี่ย ถ้าหนีไปกลางทะเลแล้วเราจะยิงเขายังไง เราขี่เจ้าด้อนดู ยิงจากหลังเจ้าด้อนก็ไม่ได้ด้วย นะ เลือดลงไป ครึ่งหนึ่งแล้ว มายิงรัวๆเลยไม่อ่อนข้อละยิงจากตรงนี้แหละ ไม่หวาดเสียวไม่เป็นไร ยิงไป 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 ได้เลเวลค่อนข้างจะสูงด้วยนะ Alpha T-Rex ให้ EXP อ่ะ ถ้าเจอนี่ แนะนำว่าควรจะต้องจัดการมันเพื่อเอาเก็บเลเวลเลยนะ ยิงไป รัวๆหลักพันแล้วนะครับตอนนี้เอามันจะอย่าหนีนะ หนีไปกลางทะเลนี่งานงอกเลย ยิงไป ยิงไป หนีไปกลางทะเลนี่เดี๋ยวเจอพวกตัวใต้น้ำมาโจมตีมันด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไม่ได้ EXP เอามันวนกลับมาเยี่ยมมาก ยังสู้อยู่ ยังสู้อยู่ ยอมรับใจเลยยังสู้อยู่ยิงไป เดี๋ยวใกล้ๆแล้วเราลงไปไขว้กับมันใกล้ๆดีกว่า อีกหน่อย อีก ทิ้ง อ่ะไป เดี๋ยวเราเติมกระสุนแล้วก็ขี่เจ้าด้อนไปยิงใกล้ๆเลย น้ำแข็งก้อนนี้แหละมา Alpha T-Rex มา ใส่ไปก่อน1ดอก2ดอกเรียบร้อยครับโอเค โอ้โหตุยไปเรียบร้อยแล้วในน้ำ เย็นด้วยนะเนี่ย โอเค เราอยู่ใกล้ๆกับซากศพของเจ้าอัลฟาทีเล็กแล้วนะ โอเคเลย มุมถ่ายรูปตรงไหนดีเนี่ยมุมสวยไหมเนี่ย ขึ้นไปถ่ายข้างบนดีกว่า มุมนี้มุมนี้มุมนี้ โอเคมุมนี้น่าจะใช้ได้อยู่เดี๋ยวขอถ่ายภาพแชะหน่อยนะครับ โอเค หลังจากถ่ายภาพเสร็จนะครับเราก็ขอเก็บเนื้อหน่อยมันก็จะได้เนื้อน่องเต็มเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้เนื้อน่องเต็มไหมค่าพวกอัลฟาได้เนื้อน่องเพียบ โอเคขอด้อนจิตหาเนื้อน่องไปปรุงสุกที่บ้านก่อนนะ ก็เรียบร้อยไปนะครับไหนดูเนื้อน่องดิเนี่ยได้เพียบเลยโอเคเดี๋ยวก็ขอบินกลับบ้านไปก่อนนะครับไปปรุงเนื้อน่องเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ